สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันใน ชุดความเชื่อมั่นคงชีวิตยังงดงามตอนที่สองกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเสนอใน ตอนเรื่อง ค่าของคนชนชั้นและวรรณะนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและก็มีอยู่ในสังคมไทยของเรามาเป็นเวลาเรียกว่าช้านานนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่บางครั้งเราเองถึงแม้รู้ว่า เอ่อเป็นสิ่งที่ เราอยากจะให้มันหายไปแต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ในสังคมของเราเหมือนในภาพนี้นะครับพี่น้องก็จะเห็นว่า ฟากซ้ายนี่ก็จะเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยชุมชนแออัด นะครับบ้านหลังเล็กๆอยู่กันอย่างเบียดเสียดนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นบ้านจัดสรรที่มีบ้านขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มีถนนหลัก ขั้นกลางอยู่แต่ความเป็นอยู่ของคนทั้งสองข้างนี้นะครับถึงแม้จะเป็นพื้นที่ดินติดกันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงทัศนคติที่ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยครับมีต่อของการเรื่องของการให้คุณค่าของคนการแบ่งชนชั้นและการแบ่งวรรณะกันนะครับ โลกเนี่ยนะครับสอนให้ว่าเราคนทุกคนเนี่ยมีราคาที่ไม่เท่ากัน แต่พระเจ้าเนี่ยสอนให้เรายกย่องราคาของคนทุกคน นะครับพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเราเท่ากันหรือไม่เท่ากันแต่พระเจ้าให้เรายกย่องคุณค่า ของคนทุกคนนะครับว่าทุกคนมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า ทุกวันนี้เนี่ยเราเป็นคริสเตียนจริงหรือเปล่า นะครับเราก็ต้องถามตัวเราว่า เรามีวิธีคิด ในการให้ราคาคุณค่าของคนแบบโลกหรือแบบพระเจ้ากันแน่ ขอให้พระคำของพระเจ้าวันนี้เป็นสิ่งที่ชันสูตรจิตใจของพวกเราทุกๆคนนะครับ พระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อเก้าและข้อสิบบอกว่าให้พี่น้องที่ต่ำต้อยภาคภูมิใจเมื่อได้รับการเชิดชู และคนมั่งมีก็ภาคภูมิใจเมื่อต่ำต้อยลงเพราะเขาจะร่วงโรยไปเหมือนดอกหญ้า นะครับพระธรรมตอนนี้ก็บอกกับเราใช่ไหมครับมีคนรวยมีคนจนนะครับ บางครั้งคนที่ยากจนคนที่ต่ำต้อยคนที่วรรณะต่ำคนที่ชนชั้นต่ำก็สามารถที่จะรับการอวยพรนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มั่งมีคนที่อยู่ในชนชั้นสูงก็สามารถที่จะตกต่ำลงมาได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังไม่ยั่งยืนนะครับเวลาที่เราเป็นคน เกิดมาบางทีเราก็จะมี to do list ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องการทำ make more money ก็คือมีเงินเยอะๆนะครับเพราะว่าสังคมสมัยนี้ก็สอนเราว่าคนที่มีเงินเยอะ ก็เป็นคนที่ได้รับการยอมรับเป็นคนที่มีคุณค่าสูงเป็นคนที่ได้รับการให้เกียรตินะครับแล้วก็เป็นเป็นคนที่ถูกยกระดับขึ้น โลกก็จะสอนเราแบบนี้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำแล้วรายได้มากรายได้เยอะนะครับ ถึงแม้บางครั้งนะครับถึงแม้บางครั้งบางคนจะรู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือว่า มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาโปรดปรานหรือชอบมากที่สุดเนี่ย เขาก็ยังเลือกที่จะทำสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับไม่ทราบพี่น้องเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับเราให้ลูกของเราเรียนในสิ่งที่ เป็นตัวเขาสิ่งที่เขาชอบเป็นสิ่งตามน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเราคิดว่าเราอยากให้ลูกของเราเรียนในสิ่งที่ได้เงินเยอะๆอันนี้เราต้องถามตัวเราเองนะครับสิ่งนี้มันก็จะชี้ ถึงคุณค่าในจิตใจของเราได้เหมือนกัน มีเงินเยอะๆมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่ามันคงไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้าความต่ำต้อยหรือมั่งมีเนี่ยเป็น ความต่ำต้อยหรือมั่งมีในสายตาของมนุษย์นะมันเป็นสถานะที่ค่อนข้างถาวร นะครับเกิดมารวยก็รวยเกิดมาจนก็จนนะครับมนุษย์ก็จะให้คุณค่ากับคนคนนั้นค่อนข้างถาวรนะครับเธอเป็นลูกของตามียายมาคนที่ธรรมดาคนก็ให้คุณค่าเขาต่ำนะครับ แต่ว่าสำหรับในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยความต่ำต้อยและมั่งมีเหมือนที่เราอ่านในข้อเก้าข้อสิบไปแล้วนะครับบทที่หนึ่ง มันเป็นเพียงสถานะชั่วคราวในสายพระเนตรของพระเจ้าเท่านั้นเอง เป็นสิ่งที่ไม่จีรังไม่ยั่งยืนและไม่สามารถที่จะกำหนดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาได้นะครับ โลกอาจจะให้ ความต่ำต้อยหรือมั่งมีฐานะของเรานะครับแบ่งเกรดคนในสายตาของพวกเขานะครับแต่การตอบสนองต่อความต่ำต้อยและมั่งมี พิสูจน์คุณค่าของมนุษย์ในสายพระเนตรของพระเจ้าหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยครับเราตอบสนองต่อคนที่ต่ำต้อยและมั่งมีอย่างไร นะครับ พระธรรมยากอบก็สอนให้เราไม่ลำเอียงถูกไหมครับเราต้อง ให้ความสำคัญกับคนเนี่ยเท่าๆกันเพราะว่าคุณค่าของมนุษย์แท้จริงแล้วเนี่ยอยู่ที่ใครเป็นผู้สร้างเขาเราก็ทราบดีนะครับเราผมและพี่น้องทุกๆคน ทุกๆคนในโลกนี้เราเป็นการทรงสร้างของพระเจ้าเราจึงมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราควรจะมีค่าในสายตาของกันและกันด้วยนะครับ ความต่ำต้อยและมั่งมีจึงเป็นอุปกรณ์ทดสอบคุณภาพชีวิตของเราในสายพระเนตรของพระเจ้าซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ บทที่สิบเอ่อบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับความร้อนแรงกล้าก็ทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งและดอกหญ้าก็ร่วงหล่น และความงามของมันก็สูญสิ้นคนมั่งมีก็เช่นกัน เขาจะสูญสลายไปในระหว่างที่เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการดำเนินธุรกิจ เห็นไหมฮะพี่น้องเราเคยเห็นดอกไม้ไหมครับดอกไม้เนี่ยเราซื้อมามันสวยๆนะครับตอนเช้า หมักแจกกันก็อาจจะอยู่ได้หลายวันหน่อยนะครับแต่มันก็มีวาระมีเวลาของมันมันเหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา พระเจ้าก็ใช้พระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดเอาไว้ใช่ไหมครับบอกให้กับเราว่า ดอกหญ้าหรือว่าดอกไม้ก็ได้นะครับสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับมันขึ้นมามันสวยงามแล้วมันก็เหี่ยวแห้งไปในเวลาสั้นๆ ความมั่งมีนะครับชนชั้นต่างๆที่คุณค่าที่มนุษย์หรือสังคมโลกกำหนดขึ้นมันเป็นเพียงเสียงที่ไม่จีรังไม่ยั่งยืนในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปให้คุณค่ากับมันทำไม เพราะฉะนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้าระยะเวลาบนโลกนี้ไม่ต่างอะไรเลยกับระยะเวลาเบ่งบานของดอกหญ้านะครับอันนี้เป็นภาพอุปอุปมาที่ทำให้มนุษย์เข้าใจใน ค่านิยมที่พระเจ้าวางไว้ให้กับพวกเราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นะครับ อย่าไปจีจริงจังนะครับอย่าอย่าเอาคุณค่าของคนไปผูกติดกับความมั่งคั่งมั่งมีของคนนะครับเราควรจะผูกติดกับสิ่งที่เขาตอบสนองนะครับให้คุณค่ากับมนุษย์ ของคนอื่นๆนะครับอย่างเท่าเทียมกันมากกว่านะครับ สิบสองนะครับคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะรับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ คนที่ต่อสู้กับการทดลองใจก็เป็นสุขนะครับเพราะว่าเมื่อผ่านการทดสอบแล้วเราจะรับมงกุฎแห่งชีวิตจากพระเจ้าเนาะ นะครับ ดอกหญ้าเหี่ยวแห้งไปนะครับแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แน่นอนชีวิตของเราก็จะจบสิ้นไปตามกาลเวลานะครับแต่เรามีสิ่งที่หลังจากนั้นนะฮะชีวิตหลังความตายของเราพระเจ้าจะพิจารณาถึงการกระทำสิ่งสิ่งต่างๆที่เราอยู่บนโลกนี้ว่าเราทำสิ่งใดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญหรอกครับว่าเราเป็นดอกไม้ประเภทไหนดอกไม้ราคาแพง นะฮะหลายดอกที่มาจากต่างประเทศก็อาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นคนมั่งมีใช่ไหมครับมันมีราคาแพงดอกไม้ไร้ราคาที่ต่ำต้อย ทั้งสองดอกก็สามารถที่จะเหี่ยวแห้งไปได้ทั้งเช่นกันนะครับเพราะคนกำหนดราคาว่าดอกไม้อะไรแพงหรือถูกก็คือมนุษย์นะครับ แต่จริงๆแล้วดอกไม้ทุกดอกเป็นการทรงสร้างจากพระเจ้าทั้งสิ้นนะครับมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ มันจึงไม่สำคัญว่าเราเป็นดอกไม้ประเภทไหนแต่ว่าในขณะที่เรายังเบ่งบานอยู่นั้น เราจะตอบสนองต่อชีวิตช่วงสั้นๆของเราเนี่ยอย่างไรต่างหากอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ ข้อสิบสาม สิบสี่นะครับในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งอย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่า พระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ถูกความชั่วล่อลวง และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงใครเลย แต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำ ข้อสิบห้ายังพูดอีกว่าเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้ว ก็ก่อให้เกิดความตายพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าอย่าถูกหลอกเลยพี่น้องที่รักครับ เราย้อนกลับมาดูสิบสาม สิบสี่นิดหนึ่งนะครับตัณหาของเรานี่แหละนะครับคือการล่อลวงและชักนำเราไปสู่การกำหนดคุณค่าของมนุษย์การแบ่งชนชั้นวรรณะนะครับในประเทศต่างๆนะครับ บางคนก็ให้คุณค่ากับเพศชายมากกว่าเพศหญิงบางคนก็ให้คุณค่ากับคนรวยมากกว่าคนจนบางคนให้คุณค่ากับนักการเมืองมากกว่าประชาชนคนธรรมดา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราทุกคนนะครับถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองทั้งสิ้นนะครับพระเจ้าไม่เคยกำหนดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับพระเจ้าไม่ทรงล่อลวงเรานะครับแต่ว่าตัณหาของเราต่างหากนะครับที่เราอยากจะเป็นใหญ่เราอยากจะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคนอื่นอันนี้มันเป็นการกับดักที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังนะครับอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะครับการที่เราอยากจะดีกว่าคนอื่น ความพยายามความอุตสาหะมันดีนะครับแต่การที่เราอยากจะดีกว่าคนอื่นในแง่ที่ว่ามีชนชั้นที่สูงกว่าเพื่อจะดูถูกคนอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ดอกไม้จะสวยแค่ไหนนะครับก็มีช่วงเวลาเบ่งบานอันจำกัดเพราะฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะใช้เวลาจำกัดนี้ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไรในช่วงเวลาเบ่งบานอันจำกัดของเรานะครับ โดยไม่ต้องโอดครวญว่าทำไมฉันไม่เกิดมาเป็นดอกไม้ราคาแพงใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะถามว่าทำไมเราต้องเกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ที่ยากจนที่จำกัดนะครับ จริงๆเราเกิดมาบนโลกนี้ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็มีเวลาอันจำกัดและเราก็ควรใช้เวลาจำกัดนี้เบ่งบานตามความสวยงามในแบบของเรานะครับ แทนที่เราจะเสียเวลาไปกับการอดทนว่าฉันเกิดมาไม่เท่าเทียมคนอื่นด้อยค่ากว่าคนอื่นมันก็จะเป็นการเสียเวลาสั้นๆของเราเนี่ยทำให้เราไม่ได้เบ่งบานเป็นดอกไม้ที่ตูมและหุบอยู่ไม่ได้สวยงามและเบ่งบานตามแบบที่พระเจ้าออกแบบไว้นะครับหนุนใจพี่น้องนะครับ เราเกิดมาแบบไหนเราสามารถเบ่งบานและสวยงามในแบบของเราได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ข้อสิบเจ็ดของประทานที่ดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบน คือมาจากพระผู้สร้างแห่งบรรดาดวงสว่าง ในพระองค์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลงนะครับ และข้อสิบแปดเมื่อตั้งพระทัยแล้วพระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริงเพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างพี่น้องที่รักครับพระคำสองข้อนี้นะครับได้หนุนใจพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับว่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่ สิ่งความสามารถที่เรามีนะครับความมั่งมีทรัพย์สินที่เรามีเนี่ย สิ่งทุกสิ่งเนี่ยเป็นของประทานมาจากเบื้องบนนะครับพระเจ้าให้ของประทานให้สิ่งที่ดีทุกอย่าง กับเรานะครับ ไม่ได้เพื่อให้เราเนี่ยเอาไว้ปรนเปรอหรือว่าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับแต่ว่าพระองค์ปรารถนาเนี่ยให้เราบังเกิดใหม่ด้วยพระวจนะแห่งความจริงนะครับเห็นคุณค่าในสายตาของพระเจ้าจริงๆว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าทั้งสิ้นเพราะนั้นเราควรจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์และใช้ของประทานอย่างเกิดผลนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ทรงประทานแสงแดดอาหาร ดินและน้ำให้กับดอกไม้ทุกดอกตามชอบพระทัยพระองค์เหมือนที่พระองค์ทรงประทาน ฐานะความเป็นอยู่ความสามารถของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับอย่านำมาเปรียบเทียบกันนะครับมันไม่จำเป็นเลยนะครับเราเป็นดอกไม้คนละชนิดเราเหมาะที่จะบานในดินแต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกันปุ๋ยที่ไม่เหมือนกันอุณหภูมิที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเองจะไม่เปรียบเทียบนะครับตัวเองกับคนอื่นๆนะครับว่าเราเอ่อ แย่กว่าคนอื่นนะครับเราดีกว่าคนอื่นในแง่ของการเพื่อแบ่งชนชั้นวรรณะกันแต่ว่าเราจะใช้สิ่งที่เรามีความเบ่งบานที่เรามีความสวยงามในแบบที่เรามีนะครับในการที่ทำไมครับเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างนะครับเราบังเกิดใหม่แล้วเราเป็นคริสเตียนแล้วเรามาช่วยกันเปลี่ยนค่านิยมนะครับอย่าให้ในสังคมชุมชนของคริสตจักรของเราเป็นสังคมแห่งความลำเอียงที่เอาใจคนรวยรังเกียจคนจนนะครับนี่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าให้คุณค่ามนุษย์เท่าๆกันเพราะทุกคนเป็นการทรงสร้างของพระองค์นะครับ พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของพวกเราทุกๆคนนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่าดูถูกว่าตัวเองมีความสามารถจำกัดนะครับแต่จงใช้ความสามารถที่เราเห็นว่าจำกัดนั้นอย่างเต็มขนาดอย่างเต็มที่เพื่อให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่นะครับหวังว่าบทเรียนสั้นๆนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเราพบกันสำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ